ในกัวแซ่บป่ะ
ครับ
เฮ้ยแซ่บเลยนะ คุณก็ ลุย อืม ดอกสอง
เอาอย่างนี้
นะ ไปกวนเล่าเนี่ย
อ่ะ
งอดีๆด้วยเจ้าเอาดิไปกวนเล่าเนี่ยแล้ว
เอาธรรมดาครับ
ใส่ถ้วยพิเศษมันถูกๆไม่ถูก
เอา มันมีธรรมดาวะ
ไม่ขายได้กี่วันละ เดือนหนึ่งพอดีเหรอเนี่ยถ้าตัดสิ้นเดือนนี้ก็พอดี ไก่เว้ย เอาน้ำยาหยัง
ของผมกะทิ
ขาไก่ลูกชิ้นบ่
กะทิครับ
ขาไก่ลูกชิ้นบ่
ครับโอ้
เออ
โหทีเรียวอ่ะ เบื่อดิ
เออ เพื่อนี่นะมันแซ่บ
มีปีกไก่ปะครับ
เอาอย่างก่อนดีกว่า
ปีกไก่
อ้าว
ปีกไก่เขาจะเอาปีกไก่
อยู่ข้องเตย
ขายไม่ได้นาน
กินให้มัน กินให้มันทุกๆครับกินให้มันสะใจ ไปเลย ว้าว อืม
ขากลับเบ้า ขากลับ
เดี๋ยวอ่ะ
อืม คุณก็ ลุย อืม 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 ช่วงหลังต้องกินอะไรต้องกันน็อกไว้นะครับว่ากลัวต้องคนลอยหลังครับเจ้านิโก
อืม ยืมหมวกเข้ามา หายมันก็ยากอีก
ไอ้สะพานนี่ครับเส้นตัดใหม่เขาง่ายร้านไม่ร้านได้ก็ได้ แบบดู อืมผ่านวันนี้โกพูดถึงผ่านได้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวตาจะเบิ้ลให้
แต่ว่าแม่ค้าเราเว้านักเลงเว้ย
ครับ ดวงเสียรู้สึกเดียว
อืม
แล้วนายเล่นเสร็จแล้วยานผัวอย่างนี้
บ่
นั่น
อ๋อบ่ได้บ่ได้ยิน
เอาไข่ต้มมานี่กู ตาเอาไข่ต้มมาคนละฟองเรา
เนาะ
ไง ในกัวแซ่บปะ
ครับ
เฮ้ยแซ่บเลยนะอะไรทำหน้าเศร้า
เออเอาจานหนึ่งเลย
ๆฮะ
เอาจานหนึ่ง
เบิ้ลบ่
เบิ้ลเบิ้ล
ฮะ
ไม่อิ่มเอาจานหนึ่ง
ปาดเบิ้ลอีกจาน
โอเค
นี่กลัวโอเคแปลมากินได้ยิ้มโอ้
อิ่มแล้ว
ยอือดอกสองอือ
อืมหวานปาก
อือไอ้ตาอืมอันนี้กลัวสดน้ำตะคำเลยนี่กลัว
นี่บ่
สดกับปิตานะครับไม่รู้ โอ้ย
โด่งบานนั้นเว้ย
กินตรงมันนั่นมาอืมไอ้ไอ้อืมก็เย็นดีแหละเนาะเย็นดีกว่าที่เดิมนะ
ใช่
ใต้สะพานเส้นตัดใหม่นะ
ไม่มีแดด
ปักต้าไปเส้นนี่กลัวมันมันกินยังไม่หมดไปทำไมวะไอ้ต้ากินหมดแล้วเหรอ
ครับ
กินหมดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้โห
หวานปาก
สุดยอดจริงๆมันกินได้ไงวะขนาดนี้วะหายใจสองที
เบียร์
สี่
ธรรมดา
ร้อยห้าสิบร้อยเก้าสิบธรรมดาสถ้วยหนึ่ง
ธรรมดาแม่นบ่
จากมึง
โต๊ะกับพิเศษโต๊ะกับพิเศษหัวนั่งกับพิเศษแล้วก็ต้องเบิ้ลอีก
เบิร์ด
ธรรมดา
เบิร์ด
ร้อยเก้าสิบ
ระบาดเรื่องเบิร์ดเลยใครมือหนึ่งเด้อ
ร้อยเก้าสิบหกท่อนสี่บาท
อิดไว้บ่ได้บ่
เอาที่ติดไว้ตรงโตมาใหม่มันจับไว้สี่บาท
ทำไมเนี่ยไม่กินประจำเจ้ารับผมทำงานน้ำบ่อย่ายไป
โอ้
ทำทางย่ายผมอยู่ทำงานน้ำโจรลองว่าผมย่ายผมอยากทำงานน้ำบาง
ฮะ ยายผมผมมาหางานไหม
เอามันเป็นคนเสิร์ฟเลยว่าย่าย
เอาอันนี้จักแล้วเด้อสิ้นเดือนนี้นี่จักสิไปข้างดงข้างป่าพอท่านหูอยู่
โอ้ไปเลยสัตว์ปะ <laughs>